สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นแกงเหลืองปลาหม้อบานกับหน่อไม้ดองค่ะ ค่ะเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ปลาหม้อบานค่ะ ปลาหม้อบานเราไปซื้อแล้วก็ให้พ่อค้าคอดและได้เลยนะคะ ควักไส้ควักทองออก แล้วก็เรามาล้างทำความสะอาดแล้วก็บังเนื้อปลาเองค่ะ นะคะ เนื้อปลาเราก็บังเป็น บังตามที่เราต้องการเลยค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ ใครชอบมากก็ใส่มากได้นะคะ ปุ่นใส่นิดหน่อยเพื่อได้กลิ่นหอมของหน่อไม้ค่ะ ส่วนประกอบของเครื่องแกงเหลืองก็มี กระเทียม ขมิ้น พริกสด กระเทียมขมิ้นพริกสดปุ่นเพิ่มไปเพื่อความเข้มข้นของน้ำแกงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใช้พริกแกงเหลืองอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เครื่องแกงส้มค่ะ กะปิค่ะ เอาทั้งหมดไปตำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ตำรวมกันหมดแล้วเราก็ไปแกงค่ะ น้ำร้อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปละลายเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ต้องให้ความเปรี้ยวของหน่อไม้ออกมาก่อนนะคะ ผงปรุงรสค่ะ จะใช้รสหมูหรือรสไก่ก็ได้ค่ะ น้ำแกงเดือดก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ คุณจะใช้ไฟแรงนะคะ ตอนใส่ปลา แล้วก็ไม่ปิดฝา แล้วก็ไม่ข้นค่ะ น้ำแกงเราเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ ค่ะเนื้อปลาสุกแล้ว 70% เราก็ปรุงรสค่ะ และน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่สองทัพพีก่อนค่ะ ค่ะแกงเหลืองปลาหมอบ้านกับหน่อไม้ ก็แกง ง่ายๆนะคะเหมือนกับแกงส้มใต้ทั่วๆไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆไปตลาดเจอปลาหม้อก็เอามาแกงกันดูนะคะเนื้อหวานหอมอร่อยค่ะไม่มีกลิ่นสาบคาวเลยค่ะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นลานไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ